วันนี้ขวัญชัยนารายณ์นะครับพาเพื่อนๆนะครับที่บรรยุทธ์ อันซันนะครับอันซันจุดหมายปลายทางอยู่อันซันครับตอนนี้ขวัญชัยนารายณ์อยู่ที่ ซูวอนนะครับ อยู่ที่ซูวอนยอก เดี๋ยวขวัญชัยนารายณ์จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปในยอกนะครับตามมาครับ
Okay.
นี่ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้คนอาจจะบางหน่อยอาจจะบานาตานะครับอยู่ประมาณนี้ ในสถานีรถไฟนะครับ ประมาณนี้สถานีรถไฟ นี่ครับขวัญชัยนารายณ์มาเจอแล้วครับ นี่ครับขวัญชัยนารายณ์สูงมือเปื่อนนะครับผม ขึ้นจ้อง
Wow.
ขึ้นจ้องลายหนึ่งนะครับที่เราจะได้เดินทางนะครับสู่จุดหมายปลายทาง ไปครับ นี่ครับ ไปครับ ตามขวัญชัยนารายณ์มาครับ นี่ก็จะเป็น บันได ไปครับ ครับหลังจากที่เรารอรถไฟนะครับตอนนี้รถไฟ กำลังจะมานะครับ นี่ฮะรถไฟมาแล้วครับ ไปครับ
Okay.
ครับหลังจากที่ ออกจากยอกนะครับออกจากสถานีรถไฟ ตอนนี้โมโหหิวมาก เดี๋ยวไปหาร้านกับข้าวครับไปหากับข้าวกินครับ โมโหหิวมากหิวข้าวมากตอนนี้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วขวัญชัยนารายณ์จะ ไปที่ ธนาคาร อุลีครับอุลีสาขาอันซันอุลีอินแฮงครับ เดี๋ยวติดตามครับ นี่ครับขวัญชัยนารายณ์สั่ง นะ อร่อยมาก เมื่อก่อนขวัญชัยร้ายได้มา หลอกก่อนมาข้างหลอกก่อนคือ หาที่กินข้าวยังไม่เจอ เพราะตอนนี้ขวัญชัยร้ายมาก็เลยเดินมาหา สถานที่กินข้าว แล้วก็มาเจอร้านนี้ร้านผัดไทยอร่อยมากครับเพื่อนๆคนไหน มาเที่ยวไอ้แถว อันซันแถวอันซันก็แวะมาชิมได้ครับ ร้านผัดไทยนะครับอยู่ ใกล้สะพานนะครับใกล้สะพานลอยใกล้สะพานลอยเพื่อนๆแวะมาชิมได้ฮะอร่อยมากครับ เดี๋ยวขวัญชัยร้ายขออนุญาต กินข้าวแป๊บนึงครับโมโหหิว กะเพราร้านนี้ บ่แพงนะครับไม่แพง เพื่อนๆสามารถแวะมาชิมได้ครับอร่อยมาก
Okay.
และที่สำคัญนะถ้าเพื่อนๆ ออกจากยอกมาแล้ว ขึ้นสะพานลอยครับขึ้นสะพานลอยปุ๊บแล้วก็เดินลงมาพอเดินลงมาประมาณ50 กว่าเมตรครับจะเจอป้าย ร้านผัดไทย ลองแวะมาชิมดูครับ ใส่พริกหน่อย เดี๋ยวขวัญชัยร้ายกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวขวัญชัยร้ายปลาไป มาทำละครับ ปลาไปที่ ธนาคารนะครับธนาคารอุรีแห่งนะครับ เดี๋ยวไหนมารอติดตามครับ ครับหลังจากกิน ข้าวนะครับข้าวเซฟร้อย เดี๋ยวขวัญชัยร้าย จ่ายตังค์ครับเช็คบิลครับ 형님 지금 얼마요?
예? 8,000원입니다.
예. 8,000ครับ
예.
เดี๋ยวขวัญใจรายรอเงินทอนแป๊บนึง รอเงินทอนแล้วเดี๋ยวขวัญชัยรายบ้านเปิดไป ที่ ธนาคารนะครับธนาคารอุดีแห่งขอใส่เสื้อแป๊บนึง นี่ทำนะ
예, 잠시만요.
แต่ร้านนี้นี่ถือว่า ร้านกระบอก บ่ได้ใหญ่มากมายนะครับแต่เป็นร้านเล็กแต่กับข้าวอร่อยมากคนใช้ได้รับรองได้ครับ นี่ครับตามครับ นี่ครับร้านผัดไทยครับถ้าเพื่อนได้มาก็ มาแวะมาชิมได้ครับร้านอร่อยมากครับ นี่ครับขวัญชัยนารายณ์จะให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆมานะครับเพื่อนๆมาจาก ออกมาจากยอกนะครับยอกจะอยู่ด้านนี้นะครับถ้าเพื่อนๆออกมาจากยอกด้านนี้นะครับ นี่จะมาเจอ สะพานลอยนะครับเพื่อนๆเดินมานะครับประมาณ ระยะทางประมาณบ่เกิน50 เมตรครับ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ฮะฝั่งนี้ฮะเป็นร้านผัดไทยอร่อยมากร้าน โอ้บ่ใหญ่เท่าใดครับร้านบ่ใหญ่เท่าใดแต่ว่า กับข้าวอร่อยมากนะครับ ครับตอนนี้เดินทางต่อครับเดินทางไปที่ ธนาคารอุรีนะครับ เพื่อนๆนะครับสมมติว่าเพื่อนๆเดินทางมา จำไม่ได้ว่าธนาคารอุรีอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินทางมาจะอยู่ ออกจากยอกมาเสร็จจะมาเจอสะพานนี่ครับเพื่อนๆเดินขึ้นสะพานนะครับเดินขึ้นสะพานนะปุ๊บลงมา แล้วก็เดินตรงไปครับตรงไปประมาณ บ่เกิน500 เมตรครับบ่เกิน500 เมตรก็จะเจอธนาคารอุรี ครับ เดี๋ยวตามไปครับ นี่ครับ นี่เพื่อนเดินตามมาครับ มันเป็นซอยตลาดนะครับเป็นซอยตลาดแล้วก็ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะมาก ครับ แล้วก็ ตัวธนาคารอยู่ข้างหน้าครับ เดินมาแป๊บหนึ่งครับถ้าเพื่อนๆเดินมานะครับ ขวัญชัยนายลืมบอกไปว่า เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเดินเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็ประมาณ บ่เกิน50 เมตรครับ ก็จะถึงธนาคารอุรี ครับตามมาครับ นี่ครับ พอเพื่อนๆเดินมาถึงประมาณ50 เมตรก็เจอ ธนาคารอุรีอึนแฮงนะครับเนี่ย ไปครับเดินนะครับ ธนาคารจะอยู่ ชั้น2นะครับชั้น2 ครับหลังจากที่ขวัญชัยลาย ทำ ธุระนะครับทางธนาคารนะครับ ที่แรกว่าจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับคลิปในธนาคารบัตร ในการทำอย่างไรอย่างไรนะครับ แต่ขวัญชัยลายบ่ได้ขออนุญาต ตั้งเจ้าหน้าที่พนักงานเพิ่นนะครับก็เลย ตอนที่ทำเสร็จก็เลย ปรึกษาแค่ว่าเดี๋ยวรอบหน้านะครับถ้ามีโอกาสรอบหน้าได้เข้ามาทำจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับในการ ทำคลิปนะครับในการ ทำบัญชีนะครับทำบัญชีหรือว่าโอนย้ายบัญชีต่างๆนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าขวัญชัยลายจะ มาทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ตอนนี้ขวัญชัยลายอยู่ ในตลาดนะครับ เดี๋ยวขวัญชัยลายจะให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ในตลาดของ นี่ครับ มีของเยอะแยะมากมายครับให้เลือกชมครับ ในบรรยากาศตอนเย็นตอนบ่ายตอนเย็นๆนี่ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวมาชม กันมากมายครับ นี่ครับ มีของขายเยอะแยะนะครับ นี่ครับ มีไข่ มีกล้วยโอ้เยอะแยะมากมายแต่ของที่ตลาด อันซันนี่ถือว่า ถูกนะครับถูกมาก ถูกกว่า ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับที่ขวัญชัยรายได้มาซื้อนะครับ
นี่
นี่ครับข้างหน้านี่มันจะเป็นตั้งแยกครับเป็นตั้งแยกเดินเข้ามานี่ครับขวัญชัยรายอยู่ให้ดูครับ ธนาคารบุรีครับจะอยู่บ่ไกลครับอยู่เดินจากแยกนี้ไป ถึงธนาคารบุรี ตรงไปครับประมาณ20กว่าเมตรครับก็จะถึงธนาคารบุรีพอดี ครับ เข้ามาทางโซนรองเท้าครับมีเยอะแยะมากมายรองเท้า นี่ครับราคาบ่แพงครับ10,000 เดียว มีเรื่องให้หลากหลายครับ ทุกคู่เลยครับทุกคู่ทุกรุ่น ราคา10,000 เดียวครับเนี่ยให้เพื่อนได้ชม ราคา10,000 เดียว10,000ก็ตกบ้านเราก็ประมาณ300กว่าบาท200กว่าบาทครับ เพราะมันอยู่ที่เรทเงินด้วยเรทเงินถูก ก็ เงินก็จะแพงไปเยอะถ้าเรทเงินแพงก็ มันก็จะถูกครับ ราคา10,000 เดียว นะครับ มีทั้งกระเป๋าเสื้อผ้าแบรนด์เนมเยอะแยะมากมายให้เลือกซื้อนะครับ นี่ครับเดินขึ้นสะพานลอยตรงนู้นนะฮะเดินขึ้นสะพานลอยตรงนู้นก็ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะไปถึงยอกครับ นี่ครับเพื่อนๆตามมาครับ นี่ฮะเพื่อนฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในเมืองตัวเมืองอันซันครับ บรรยากาศยาม บ่ายๆนะครับยามบ่ายเริ่มจะเข้าเย็นละ มันก็รถก็ จะเยอะประมาณนี้นะครับ แล้วบรรยากาศ ที่ขวัญชัยไล ให้เพื่อนได้ชม ตะกี้นะครับมัน โอ้มันบอกบ่ถูกอะ ของขายเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายแล้วก็ของถูกมาก ของถูกมากถูกกว่าทุกที่ครับที่ขวัญชัยไลได้ไปเดินเที่ยวเดินชมมานะครับ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้านะครับขวัญชัยไลจะทำคลิป ต่อไปคลิปอะไรอย่างเพื่อนรอติดตาม นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับแชร์ไปเยอะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญชัยไลได้ทำคลิปนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามช่องขวัญชัยไลสไตล์ลูกทุ่งนะครับ ช่องนี้มีแต่ ลูกทุ่งนะครับทำแบบลูกทุ่งนะครับแบบลูกทุ่งแบบบ้านๆนะครับ นี่ฮะขวัญชัยนารายณ์มาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ นี่ครับ ครับหลังจากที่เดินลงมา จากสะพานแล้วครับ ตอนนี้เราเดินมุ่งหน้าไปหายอ มุ่งหน้าไปหาสถานี รถไฟครับ เพื่อเดินทางกลับที่พักครับ ฝากเพื่อนๆช่วย กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ขวัญชัยนารายณ์นักๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เยอะนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ขวัญชัยนารายณ์ได้ทำคลิปคลิปดีๆคลิปใหม่ๆนะครับให้เพื่อนๆได้ชม นะครับ
Okay.
ก็เดินจาก สะพานลอยลงมา ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ100 กว่าเมตรก็ถึงยอกถึงสถานี หลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถไฟ กลับไป โรงงานนะครับกลับไปหอพัก จะได้รถติดตามครับ ครับเนี่ยเพื่อนฮะ หลังจากที่เรามาถึงหน้ายอกแล้วเราก็ปากัน เดินเข้าสู่ สถานีรถไฟนะครับ นี่ครับบัตรในการเดินทางของขวัญชัยนารายณ์จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นบัตรทีมันนี่นะ ในการเดินทาง นี่ฮะเป็นฮะเขาจะ มาติดบัตรตัวนี้นะฮะ ฮะนี่ฮะเพื่อนฮะหลังจาก ขวัญชัยได้ลง จาก จุดไปจุดหนึ่งครับตอนนี้ขวัญชัยร้ายก็ได้ ขึ้นไปต่อ สายหนึ่งครับเพื่อจะเดินทางไปถึงที่พักนะครับ เดี๋ยว ขวัญชัยร้ายขอเสริมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังนั่งรถไฟ ยังบ่เป็นนะครับ อันนี้ขออนุญาตใช้คำว่ายังบ่เป็นสำหรับเพื่อนๆที่นั่งรถไฟยังบ่เป็นนะครับมันจะมีแหม มันจะมีหลายสายนะครับ มันจะเหมือนกันนะครับบางสายอาจจะวิ่งตรงแต่บางสายอาจจะตรงเราก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนสาย ครับนี่เป็นทริค ดีๆแหมทริคหนึ่งนะครับที่ขวัญชัยร้ายแนะนำนะครับ ตอนนี้ขวัญชัยร้ายกำลังจะเปลี่ยนสายครับ นี่ครับดูครับเขาจะเปลี่ยนสายเขาจะไปไหนเดี๋ยวเราติดตามครับ ครับเนี่ยเพื่อนๆฮะหลังจากเขา ออกมาอีกสถานีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาจะเดินทางไปที่พักครับเขาจะเดินแหมเดินทางแหมเส้นหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังบ่ฮู้ที่ยังบ่เป็นครับนี่ครับขวัญชัยลายมีทริคดีๆให้ฟังครับ ชมครับเนี่ย ที่เขาจะไปก็คือไป เบอร์นี้ครับเบอร์3นี่ครับที่เขาจะไปครับนี่นะ ก็ ลงตามไดไปเลยนะครับเพื่อเขาจะไปนั่งอีกเส้นหนึ่งนะครับไปนั่งอีกเส้นหนึ่งนั่งอีกสายหนึ่งเพื่อจะกลับถึงที่พักนะครับ นี่ครับพอมาถึงเสร็จแล้วเขาจะรอรถไฟนะครับรอรถไฟที่นี่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตามครับ ครับเนี่ยเปลี่ยนละหลังจากที่เขาลงมาแล้วครับเขาลงมาเขามารอรถไฟครับเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะกันนะครับ มารอรถไฟเพื่อที่จะกลับนะครับ นี่ครับตอนนี้รถไฟก็มาแล้วครับไปครับ
Okay.
ขึ้นรถไฟ ตามขนชัยได้มาครับ นี่ครับ ในการขึ้นรถไฟก็จะประมาณนี้นะฮะ ครับ ขวัญชัยได้ให้ดู เดี๋ยวเขาก็จะมุ่งหน้าไปถึง ไปที่ซูวอนนะครับ มุ่งหน้าที่ซูวอน นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ให้เพื่อนได้ชมครับ ในรถไฟ ของเกาหลีก็จะ ประมาณนี้นะครับ คนเยอะแยะมากมายก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามครับ ครับนี่ครับเพื่อนครับ หลังจากที่เราเดินมาสักพักหนึ่งนะครับเราจะมุ่งหน้าขึ้น บันไดนะครับขึ้นบันไดขึ้นสู่ชั้นบนนะครับ เพื่อไปนั่งรถเมล์กลับที่พักกลับหอพักนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ติดตาม ช่องของขวัญชัยนารายณ์นะครับบ่ฮู้ว่าจะพิมพ์จั่งใดบ่ฮู้ว่าจะไปกดติดตามกดจั่งใด ขวัญชัยนารายณ์จะมี รูป อยู่ใต้คลิปนะครับรูปอยู่ใต้คลิปเข้าไปกดติดตามได้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ยังบ่ฮู้ว่าจะกดติดตามจั่งใดมีเห็นช่องทางหนึ่งครับให้เพื่อนๆพิมพ์เข้าไปนะครับ พิมพ์เข้าไปที่ YouTube ครับ ก็จะมี ขวัญชัยนารายณ์นะครับ ขวัญชัยนารายณ์สไตล์ลูกทุ่งนะครับ เพื่อนๆพิมพ์เป็นภาษาไทยครับภาษาไทยว่าขวัญชัยนารายณ์สไตล์ลูกทุ่งก็จะ เจอ ชื่อของขวัญชัยนารายณ์นะครับเข้าไปติดตามได้นะครับ ครับนี่ครับเพื่อนนะหลังจากเขาเดินขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เขาเดินไป จะไปขึ้นรถเมล์ครับ ทางขึ้นรถเมล์ ตอนบรรยากาศยามเย็นๆนะครับคนก็จะเยอะประมาณนี้นะครับคนจะเยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ฮะให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งฮะในตัวของ สถานีรถไฟนะครับในซูวอนครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ฮะ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดแชร์ช่วยติดตามขวัญชัยนารายณ์ด้วยนะครับเป็นการ ให้ขวัญชัยนารายณ์ได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวจะได้ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันครับลาไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับ